I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am.
สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ถ้าพูดถึงเครื่องบินปีกนะครับ เพื่อนๆก็หลายๆคน ก็ถือว่าเป็นอ ของเล่นนะครับหรือว่ากิจกรรมยามว่าง hobby เนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นงบประมาณที่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ เครื่องบินปีกอะที่ ส่วนใหญ่ที่นิยมเล่นกันนะครับก็ จะเป็นแบบว่าเป็นไฟฟ้านะครับ มันจะมีน้ำมันกับไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะ accessory จะเยอะหน่อยนะฮะ แล้วก็ส่วนทางด้านไฟฟ้าเนี่ยก็เสียบแบตแล้วก็บินได้เลยนะครับก็จะไม่ยุ่งยากนะครับเหมือนกับน้ำมันนะครับแต่ว่า แต่น้ำมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะครับมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบแบบไนโตรนะครับแบบว่าแรงๆเสียงเครื่องแบบดังสะใจเร้าใจนะครับ นะครับแต่ ในวันนี้นะครับคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องบินปีกแต่ว่าไม่ได้เป็นเครื่องบินปีกธรรมดานะครับที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ย บินมาหลายหลายไฟล์แล้วล่ะ ก็มีการปรับแต่ง นู่นนี่นั่นจากตอนที่ซื้อมาที่ร้านเนี่ยก็คือโอเคมันก็บินได้มีล้อมีอะไรพร้อมหมดนะครับ แต่ว่าผมก็มาปรับปรับแต่ง กว่าจะเข้าที่นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควร ในเรื่องของ กล้องที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีเรือนไมค์เข้ามาด้วยตอนแรกผมบอกว่าผมจะไม่ใส่เรือนไมค์นะฮะแต่ก็อดใจไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องใส่ พอดีมันมีอยู่นะฮะ เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินปีก เอฟ พี วี นะครับเป็นเครื่องบินปีก เอฟ พี วี ที่ เล่นโดยสมมีความสมจริงนะครับโดยใช้แว่นใส่ นะครับเวลาที่บินก็จะเห็นวิวจากทางด้านบนนะครับ กล้องตัวนี้สามารถที่จะหันซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ เวลาที่บิน อยู่บนฟากฟ้านะครับสามารถที่จะหันไปทางซ้ายทางขวาได้พอหันมาทางซ้ายเนี่ยก็จะเห็นเป็นริ้วปีก นะครับเป็นริ้วปีกเหมือนแบบว่าเหมือนเราได้ขับเครื่องบินจริงๆนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีเรือนไมล์สามารถที่จะเห็นเรือนไมล์ด้วยนะครับเห็นเรือนไมล์แล้วก็เห็นข้างหน้าด้วยให้ให้ความสมจริงในเรื่องของการบินนะครับ ลำนี้แก้ไขก็คือตอนแรกขาล้อหน้ามันยาวลวดมันยาวแล้วมันเอ็นมาข้างหน้าเยอะนะครับ แต่นี้พออ พอมันวิ่งอยู่กับพื้นเหมือนล้อหน้ามันแบบ <laughs> มันแบบว่า มันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมาแก้ให้มันสั้นลงนะครับ นะครับแล้วก็ให้หน้ามันเทแต่คือก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งผมมาใส่เป็นล้อหน้าล้อเดียวล้อหลังสองล้อ นะครับใส่ตรงนี้ แต่ทีนี้ออกแล้วนะครับเพราะว่าล้อมันพังบ่อย พอลงมาปุ๊บเนี่ยล้อหน้ามันชอบแบบ เอ่อ มันมันชอบงอนะครับเพราะว่า ข้างหน้ามันรับแรงกระแทก เยอะมากนะครับเวลาที่ช่วงขึ้นลงแล้วช่วงนั้นผมไปเล่นที่สนามเอราวัณแล้วมันมีกอหญ้าเต็มไปหมด ตอนนี้ก็เลยเล่นลำบากนะฮะ แล้วความสวยงามมันไม่มีด้วยนะครับ ตอนนี้พอผมมาใส่เป็นสองล้อหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นเอส Messerschmitt นะครับ Messerschmitt ที่แบบว่าเออสมจริงนะฮะสมจริงเหมือนกับที่ อ่าเป็นของจริงนะครับล้อหน้าล้อเดียวแล้วก็ล้อหลังสองล้อแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทางด้านหลังมีไม้ มีไม้ลูกชิ้นนะครับเอามาดามกระดงกระดงหลังให้มันไม่โยเยไปมาให้มันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยครับก็แก้ไขตรงนี้ นะครับแต่ว่าที่ที่ที่เอามาเนี่ยคือมันก็ดีนะ ก็ให้เครดิตร้านพี่หนุ่มพระบาทอาซีนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับก็ลองไปดู หรือว่าโทรไปสอบถามพี่หนุ่มได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาม สาม เจ็ด สาม สาม นะครับเบอร์โทรของพี่หนุ่มเขานะฮะอันนี้ก็ซื้อมาจากร้านพี่หนุ่มลวดลายในการติดสติกเกอร์เนี่ยถือว่าสวยงามนะฮะถือว่าสวยงาม ใช้ได้เลยนะฮะลำนี้ แล้วก็ ชุดไฟเนี่ยของผมเนี่ย ผมใช้มอเตอร์พันพันสี่ร้อย เค วี อ่าสองพันสองนะครับพันสี่ร้อย เค วี สองพันสองใช้ใบแปดนะครับใบแปด แปดคูณหกนะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากเพราะว่าสเปคของมันก็ประมาณนี้ปีกเมตรยี่สิบ เฮ้ยอันนี้ปีกเมตรหนึ่งนะโทษที ปีกเมตรหนึ่งไม่ไม่ยาวเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินปีกล่างที่บินบินไวนะครับ แล้วก็มี speed control ในหกสิบแอมป์นะครับที่ใส่ตรงนี้ servo ใช้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สองนะครับอิสระนะครับ aileron แล้วก็สาม สี่อยู่อยู่ข้างในตัวลำนะครับ แล้วก็มีตัวกล้องแล้วก็ตัวภาคส่ง ตัวกล้องกับตัวภาคส่งเนี่ยใช้ไฟมาจาก receive นะครับไม่ได้ใช้ไฟจาก speed control เพราะฉะนั้นในเรื่องของภาพอะ ภาพมันจะนิ่งนะครับภาพมันจะนิ่งแล้วก็ ไม่มีอะไรที่มันเป็นเส้นๆลายๆให้มันกวนกวนใจนะครับ นะครับภาคส่งตัวนี้ก็ ผมตอนแรกผมซื้อมาพันกว่าบาทเลย รับส่งได้ไกล นะครับรับส่งได้ไกลเลยแหละตัวนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ไม่รู้จะไกลสักเท่าไหร่ก็ไม่เคยไม่เคย <laughs> ไม่ ไม่เคยวัดสักทีนะฮะเพราะว่าวิทยุผมใช้เป็น ที สิบสี่ เอส จี ในการเล่นนะครับผมก็ มันก็มีความเสี่ยงนะถ้าเกิดบินไปไกลๆไม่รู้จะหลุดหรือเปล่าแต่ว่าในเรื่องของวิทยุเนี่ยเขาบอกว่ามันจะหลุดยากนะถ้าเป็น สองจุดสี่ เนี่ยโอกาสหลุดยากถ้าเกิดเราบินในแนวเอียง สี่สิบห้า องศานะครับ ถึงจะไกลแค่ไหนก็ยังบังคับได้นะครับก็ถือว่าแต่ผมก็ไม่เคยไปไกลเพราะว่ามันใจมันก็ มันก็มันก็กลัวนะฮะ ต้องต้องไปใช้วิทยุอีกแบบหนึ่งที่ฝรั่งเขาเล่นกันนะผมก็ ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพิ่มเติมอีกทีนะครับแต่ว่าต้องใช้งบประมาณที่เยอะขึ้นอีกเรื่อยๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูลำนี้บินดีกว่านะครับบินแบบโดย มีคลิปผ่าน หน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ มีคลิปทางด้านล่างด้วยหรือเปล่าไม่ไม่น่าจะมีนะมีแต่คลิปที่อยู่ในในจอแบบนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ดูแล้ว มีความสมจริงถ้าใครที่สนใจอยากจะมาเล่นนะครับก็เม้นไปทางด้านล่างสอบถามได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปบินกันดีกว่านะครับไป
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose.
And I feel like the patient lasts. If you can move on past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'll show you. I've done it before, man, I'm not perfect. Changing who I am, I'm making a new plan, rearranging.
เวลาผมบินนะครับ ผมก็จะถ่ายด้วยบินด้วย มันก็เลยจะอาจจะได้ ภาพภาคพื้นดินเนี่ยที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เพราะว่าทำอยู่คนเดียวนะฮะแต่ก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าอยากจะให้เพื่อนๆดูแล้วมัน เข้าถึงนะครับ ว่าเออบินแบบ FPV เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เวลาที่เราเห็นภาพจากกล้อง จากตัวลำนะครับ มองไปทางด้านหน้าของเครื่องนะครับ มันก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือลำเนี้ย บิน บินแบบธรรมดาก็สนุกนะครับ บินแบบ FPV ก็ได้อีกอารมณ์อีกแบบหนึ่งเวลาที่เราบินไล่ล่าเครื่องบินอีกลำอีกลำหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมันจะได้ความมันมากกว่านะครับ ถ้าเราบินอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีเราหลงฟ้านะครับ การหลงฟ้าเนี่ยมีกันแน่ทุกๆคนนะครับ ที่จะเข้ามาเล่นนะครับ แบบ FPV แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นโดรนหรือว่าจะเป็นเครื่องบินปีกนะครับ ยังไงก็ต้องเจอแน่นอนกับการหลงฟ้านะครับ แต่ว่าเราต้องพยายามที่จะบินบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มรู้ว่าสถานที่เราบินเนี่ยมันมีจุด สำคัญตรงไหนตรงไหนอะไรยังไงกันบ้างรันเวย์อยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ใช่บินไปเรื่อยนะครับ ถ้าบินไปเรื่อยเครื่องบินมีโอกาสหายสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาเราก็ต้องเลี้ยวกลับมาแล้วก็มาทาบรันเวย์ใหม่ ถึงเวลาเลี้ยวกลับมาแล้วก็ทาบรันเวย์ใหม่นะครับ เพื่อที่จะเออได้ความสมจริงนะครับ ไม่ได้บินบินเป็นกิโลนะครับ ถ้าบินเป็นกิโลจะต้องไป เปลี่ยนวิทยุใหม่ เปลี่ยนเสาใหม่นะครับ เปลี่ยนภาคส่งที่แบบมัน เปลี่ยนเออเปลี่ยนภาครับที่มันกับภาคส่งเนี่ยให้มันรับส่งได้ไกลขึ้นนะครับ หรือหรือจะทำเป็นแบบเป็น จี พี เอส ไปเลยก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ใครที่สนใจแบบนี้นะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์ทางด้านล่างนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ ว่าเอ้ย เล่นยังไงอะไรยังไง ตรงนี้ก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ใครที่สนใจแบบนี้เหมือนผมนะครับ ก็ ก็ลองดูนะครับ ผมก็เล่นทุกอย่างนะฮะร่มบินก็เล่นเครื่องบินปีกก็เล่นเฮลิคอปเตอร์ก็เล่นนะครับ เล่นแล้วมีความสุขนะครับ ก็คือนั่นแหละคือตอบโจทย์ตัวเรานะครับ ไม่ใช่เล่นแล้วมีความทุกข์นะครับ <laughs> ก็ใครสนใจแบบนี้ก็ลองมาพูดมาคุยกันนะครับ หรือว่าจะให้ประกอบ ลำใหม่ สักลำหนึ่งแล้วก็บินแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็พร้อมให้บริการกับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าจะโทรมาปรึกษาหาความรู้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาซื้อมาหากันก็ได้นะครับ ก็ โทรมาพูดคุยกัน อสอบถามความรู้ต่างๆนะครับ ก็ได้สั่งของจาก Shopee Lazada ก็ได้นะครับ แล้วก็มาประกอบ แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะฮะกับเครื่องบินปีก อันนี้อันนี้ชื่อว่า Messerchmitt BF หนึ่งศูนย์เก้า นะครับจำแม่นเลยลำนี้นะครับ เป็นเครื่องบินรบในสมัยก่อนนะครับ เนี่ยสองล้อหน้าแบบนี้ถูกต้องเลยนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มพระบาท อาร์ ซี ด้วยนะครับ ที่ ให้ลำนี้ผมมาบินรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็สำหรับในคลิปวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตัวก๊อบบินห้าร้อยยังอยู่นะ ใครสนใจก็ทักมานะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ